อ่า สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมีเกมใหม่มาแนะนำ ไม่รู้ว่าใหม่สำหรับใครหรือเปล่า หรืออาจจะคนอื่นอาจจะเคยเล่นแล้วเก่าแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ เราวันนี้เราก็จะมาเล่นนี่นะคะ เป็น จี ที เอ New Orleans นะคะ นี่เปิดเข้ามาที่เกมก็จะมีประมาณว่าให้เลือกอายุนะ อ่า เรา เราใช้อายุกลางๆเราแล้วกัน <laughs> ถ้าเราอยากได้ความรุนแรงสูงเราต้องใช้โหมดเป็นเป็นเพศเพศชายนะคะ อ่า แล้วก็กดยอมรับ <coughs> ตัวเกมอันนี้เป็นเกมในมือถือก็สนุกมากเหมือนกันนะคะลองเล่นดูแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาเล่นให้ดูนิดนึง มันยังไม่ได้โหลดเลยนะคะ มันต้องรีสตาร์ทใหม่ เพราะว่าปกติแล้วจะเล่นใน iPhone นะคะ อันนี้มาเล่นในเครื่องนี้ เพราะว่าจะได้ถ่ายวิดีโอได้ อ่ะ เราเข้ามามันก็จะเป็นประมาณว่าเนื้อเรื่องนะคะ อ่ะ ดูดิ ภาพสวยมากเลย นี่นี่นี่คือเกมมือถือนะคะ ต้องใช้เครื่องที่ แรมค่อนข้างสูงหน่อยนิดนึง
What's up, bestie? Up. Why don't you ever pick up your phone?
อ่ะ
It's me, Elsie Parker, and you're gonna love this.
จะมาแรมน้อยๆ แล้วอยากเล่นเกมแบบ สเปคสูงๆ
The feds just rolled in and busted all the kingpins in the city.
มัน ก็ไม่ไม่ใช่เรื่องวะมันก็ต้องแบบ สเปคแรงๆนิดนึง
They're off the scene, out of the picture. You know what that means? Every other criminal in NOLA is turning on each other. The entire underworld is totally up for grabs.
This is our chance to get out in front of the competition for good. What do you say? You ready to take the Big Easy by storm? 'Cause I'm pumped.
เขาก็จะบรรยายประมาณแบบ ว่า
Okay, okay, first things first.
แก๊ง โดนถล่มไปอะไร
Meet me by the Barney Corporation tonight.
เงี้ย
We've got a place to rob.
แล้วก็ เปิดโอกาสให้ มีเจ้าพ่อ แบบตำแหน่งเจ้าพ่อ ว่างลงอะไรอย่างนี้ อ่า เปิดมานี่ก็จะเป็นตัวเรานะ อ่า เป็น เป็น มันจะเป็นเนื้อเรื่องเริ่มต้นน่ะ การสอนเล่นน่ะ เราก็ทำตามที่เขาบอก โอเค
Huh. Somebody's got good taste in masks. You know, I don't do stick-ups that often, being an awesome street racing promoter and all.
อ่า
But this one's different. All we gotta do is get enough cash to start setting up a gang.
เขาบอกให้ เดินตามเขาไป
Easy, right?
คนเมาค่อนข้างจะเยอะนะเมืองเนี้ย <laughs> เดินโซซัดโซเซกันเลยทีเดียว ดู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  โอ้โห
Oh, what?
อ่ะ แล้วเขาก็จะนี่นะ เป็นการสอนยิง เป่าดับไปแล้วหนึ่ง
You are not getting away with our payroll, buddy.
นี่นะคะ เป็นการสอนการใช้ปืน การยิง อะไรต่างๆ อ่า โอเค นี่ก็ยิง ยิงได้ละ ยิงเป็นละ อ่า ขับรถอย่างเงี้ย ทุกอย่างมีเกือบ เกือบจะเทียบเท่า พี ซี แล้วอะ
Ah, here comes the cavalry. Those amateurs.
เอ๊ะ ถ้าเราเล่น เล่นแบบว่า ยัง ยัง ยังไม่เคยลองไง ถ้าสมมติว่าเราบอก อ่า เราทำตัวละคร เรา เราเขียนเมื่อกี้ว่าเราเป็นผู้หญิงอ่ะ มันจะเป็นตัวละครผู้หญิงให้หรือเปล่า
Tell me you're not having fun right now. All right, we've got to head over to the ferry and meet up with your buddy Alain. You know, regroup, buy an awesome headquarters with the robbery money, that sort of thing.
รถสวยนะคะภาคนี้ ไม่ ไม่เหมือน ไม่ ไม่เหมือนกับภาค ภาคที่แล้ว
Oh, man.
อันนี้คือเราจะมาช่วยเพื่อนของเรา
Wow. Does Alain always get shot at this much? We should probably help him.
เขาเขาก็จะมีให้เลือกหน้าตาตัวละครนะคะ เปิดหน้ามาเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวแบบเริ่มต้นแบบคนก็จะใช้กันเยอะ แต่โดยส่วนตัวเราเราจะชอบชอบแบบแบบผู้ชายที่เป็นผิวสีแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะดูโหดมากในการเล่น อ่า เราจะใช้ตัวนี้นะคะ
Anyway, who wants to go buy our awesome new mansion? That's right, mansion.
นี่นะคะ แล้วภาคนี้เราจะมีคฤหาสน์เป็นของตัวเองด้วยนะ อ่า
Wow. This looked a lot better on the website.
<laughs> อ่า เราจะสามารถเนี่ยสร้างคฤหาสน์เป็นของตัวเองได้ อ่า นี่ โอ้โห โคตรหรู
Ah, this is more like it.
นี่ อันนี้เป็นบ้านเรา
All right, boss,
โอ้ โหเปิดออกมาตู้เซฟเงินเพียบ
let's figure out who we're up against.
คุณหลอกดาววะเนี่ย แล้วมันก็จะชอบมาค้างอยู่ตรงนี้นะ